ครับสวัสดีครับพี่น้องทางไกลทางไกลครับ พ่อกับบ่าววุฒิคือเก่าครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็กรีดยางมีดที่สองครับ อ่าหลังจาก อ่านท่าพระละไวไปครับพักไปประมาณ สองคืนครับสองคืนบ่าววุฒิเมื่อกรีดแล้วก็ ติดธุระ ง่วงออกลูก <laughs> บ่ได้กินมากครับ มาเบิ่งน้ำยางกันครับ โอ้โหเข้มข้นมากครับ นี่แหละครับ หลังจากทาไปเนี่ยยังเป็นคราบแดงๆอยู่ครับ มันก็สิออกสม่ำเสมอจังซี่เลย ครับ อ่าดูน้ำยางเข้มข้นมาก ครับเป็นยางเบาคืออยากให้ใส่มันเพิ่มผลผลิตให้เฮาได้ เยอะแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆครับเบิง อ่าเบิงหน้ายางพร้อม แล้วก็ดูน้ำยาง มีดสองนะครับนี่ ขนาดมีดสองเด้อนี่ครับ อ่าบ่าววุฒิอยากบอกว่าต้นนี้อ่าส่วนหลาย ลักษณะนี่สิเป็น พันหกร้อยยอดดำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเปลือกกระหู ดูเปลือกเขา น้ำยางออกน้อยครับ เบิ่งโค่นสิเป็นคราบเป็นกาบเป็นกาบอยู่ มันแตกออกอืมเบิ่งเส้นหนาครับร่องลึก ครับ เวลาเขากรีดเขาก็เบิ่งสังเกตนำดูการเสริมเปลือกครับ ใส่แล้วสิเป็นจังไดบ่าววุฒิครับมันได้ผลเปลือกนิ่มครับ อย่างแรกเลยเปลือกนิ่มแล้วน้ำยางจะค่อยๆมา อ่าเพิ่มปริมาณน้ำยางแล้วก็บำรุงต้นยางเฮาป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา จากฝนตกที่มันจะเกิด อ่าราสนิมดำแล้วก็ราสีชมพูเชื้อราต่างๆ ครับเบื้องน้ำยางครับพี่น้องเบื้องน้ำยาง เข้มข้นมากๆครับ ดูได้โอ้โห นี่คือถ้วย ถ้วยใหญ่สุดครับถ้วยโลเคิงครับฝากพี่น้องไว้ครับมีหยังทักมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปบรรคู่ขาดก่อนมื้อนี้อีพอเราโทรมาบอกว่าด่วนๆว่าซั่น ด่วนที่สุดว่าซั่น อ่าเดี๋ยวจังใดจังคุยกันครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ แปด หก เจ็ด เก้า หนึ่งครับฝากพี่น้องไว้น้ำครับขึ้นหอดขึ้นถึงคือเก่าครับ อ่ามีหยังทักมาได้ครับ สอบถามได้โอ้ดู ดูน้ำยางครับ อ่าสวัสดีครับ